กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องโอ้โหพอกับสองหัสดี สาวลาวนะพี่น้อง มื้อนี้สิพากินแกงใหม่ที่แรกนะจะสิพาเฮ็ด ตื่นเช้ามาเพื่อเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ออนแกงเรียบร้อยแล้วพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะ นี่ แกงหน่อไม้ได้มาจากเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานนี้เฮาตุ่มไว้ใส่ตู้เย็นเนาะมื้อนี้เฮาก็เลย จัดไปแต่เช้า ค่ะ โอ้ย พี่น้อง มีแต่ของหวานเฮาเด้อมื้อนี้ มีทั้งสมพักนี่ โอ้ยกระเด็นกระดอน อืมสมพักพ่อ ตามต่อด้วย สมหมู สมหมูใส่หนังพี่น้องมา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 กินน้ำกัน สมหมูใส่หนัง มากับ อีล้อปัตยานเนี่ยอีล้อ มาแล้วค่ะ เอาพร้อมไปหาหาแปลกแล้ว อันหน้าวางต่างกัน อืมเห็นหัวกลางไหม เห็นตะกา อืมอืมอืม มามาพี่น้องมาไปเก็บผักบุ้งหน้าบ้านมา มันต้องเข้ากันแกงหน่อไม้ผักผักบุ้ง เนาะขัวๆไปเลย
มีผักขะแยงใส่
ไปตู้ฮะเด้อสะ
มันบ่ค่อยมี
อืมนี่นี่
ใส่ผักบัว
ผักบัว ซุปเปอร์บัวก็ใส่ เบิดแล้วพี่น้อง มีแต่ผักอีตู่เอ้ยผักอันนี้ ดักแด้ โอ้ยเผ็ด
ส้มผัก
โอ้ย แล้วแล้วพี่น้อง เท่านี้แหละค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จั่งใดก็ฝากขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ฝากมาให้กินเนาะพี่น้อง กินแล้วแซ่บแล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อค่ะ บ๊ายบาย